นี่คนที่แบบว่าไม่เคยเห็นตึกเยอะๆน้องแป้งนี่นะ ตอนนี้ก็คือเปิด กระจกแล้วก็ดูอย่างนี้ได้นะ ไม่เคยเห็นไม่ใช่คือแบบว่าบ้านเราแบบมันไม่ค่อยได้สัมผัสแบบนี้ไง
สามจันจันแกมึงเขา
อ้าวแล้วไหนหนองหลงอยู่ไหนสนามหนองหลงอยู่ไหน
ไม่เป็น
ตอนนี้เราก็วนคือวันเนี้ยตอนเนี้ยเราเอารถออกมาได้แล้วใช่ไหมก็คือแบบสามารถเอารถขับไปแล้วก็วนดูแบบตามร้านค้าตามสินค้าตามบ้านช่องในเมืองลา จริงๆในเมืองลานี่มันมีแค่ไม่กี่ซอยนะ แต่รู้สึกว่าคือแบบมันเป็นเมืองเล็กๆใช่ไหมมันแต่ว่าตึกมันเนี่ยมันใหญ่มากตึกมันนี่มีแบบสามารถสร้างหมู่บ้านได้เป็นหลายหลังเลยนะ
ถนนคนเดิน
นี่อ๋อมีเหรอแล้วมาเดินอีกเอาเดินทั้งวันยังไม่พอเลยค่ะวันนี้เดินอีกถนนคนเดิน
ในน่ะในกว้างผมร้อน
โอ้ตึกแบบเยอะมากเลย อ้าวตรงนี้ อันนี้ต้นไม้บัง นี่น่าจะเป็นหมู่บ้านเขา หมู่บ้านในเวียงบ้านเขาก็โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย รถนี่แบบใช้นี่นะรถนี่แบบสวยๆหรูๆทั้งนั้นเลยนะ
นั่นก็
นี่ทุกคนเหมือนเรากำลัง ขับขึ้นดอยผาฮีผามีเลยเนี่ยดูบรรยากาศเหมือนเชียงใหม่เลยเนี่ยโอ้ผาฮีไปถึงเชียงใหม่แล้วอะไรเนี่ย อากาศดีจังเลยแต่ว่ามันไม่ได้ชันนะ ให้ดูสิตอนนี้เรากำลังจะไปที่หนองหลงนี่แหละค่ะ สวยมากดูสิแต่โค้งมากด้วย โอ้เขาเปิดไฟมาแล้วเหรอ
คนว่า น้องลงอยู่ที่ในเหนือดอยอะ
โอ้ ทำไมอะไรหนองหลงมันอยู่ข้างบนนี่ล่ะ โอ้ตรงนี้คืออะไรสถานที่อะไรร้านกาแฟร้านอาหารอะไรประมาณนี้ไหม
มันจะแค่นี้
ทรงสวยดูสิ
กวางแทงกันเลยน้องลงในกวางไตมันแทงกันเลย
ทรงสวย
กวางไตมันแทงกันเลย
อันนั้นเขาไม่ยังเคยวิว
จุดชมวิวอย่างนี้ไง
เรียกเขา เรียกเขากันแล้วนะ
จุดชมวิวอ้าวไปได้เหรอนี่ดูสิ
กว่าแค่นั้นนะวันนั้น เขาก็จะนำมาอะไร
ทำไม นู่นที่นู่นตามดอยอย่างเงี้ยก็มีที่เที่ยวอยู่นะ โอ้ sorry
กวางไตคุณมันมีที่ผังไตนะ
อ๋อนี่เขาก็ไปอยู่
มันมีผังไตนั่นน่ะน้องเนาะ
ก็มา ก็มา
ว้าวให้ทุกคนดูถนนสิ
อืม
ตกลงเราจะไปตรงไหน
กวางได้คือล่ะ
ฮะ
โห
คือล่ะ
ฟังแล้วเนาะ
ไม่ใช่ซ้ายเหรอไม่ใช่ซ้ายมือเหรอ
ไม่รู้ซ้าย
เอ้า
กล้วยลงอ่ะน่ะ
เกิดตั้งไหนน่ะ
นี่ไง
ข้างในก็ลงกับ
นี่ก็ได้
ในก็ลง
ป๋องอยู่นะ
นี่ก็ได้
เลยรู้เนาะ
อันนี้สามแยก
ในก็ลงกับป๋องผมจ้า
กวางเออ
อ๋อนี่หนองหลงนี่ที่เราจะไปหนองหลงนี่ใช่ไหม
ตั้งลงหันยัง
อ๋อว้าวนี่ตัว S ตัวอะไรคะเนี่ย
ตัวเอก็เลี้ยวแน่
ไม่ใช่ S แล้วตัว A
เอก็
เหรอตัว A ตัว B นะ นี่เรากำลังจะไปชมหนองน้ำหนองหลงนะอันนี้เขาจอดรถที่นี่ก็มีเขาจอดรถที่นี่รถเบนซ์รถสวยๆทั้งนั้นเลยอะ โอ้ถนนดีจังเลย คือแบบรู้สึกสังเกตรถในเมืองของเขานะ ใหม่กิ๊กเลย คือแบบขับเฉพาะแค่ในเมืองอย่างเนี้ย โอ้ไหนอันนี้ใช่ไหมหนองหลงหนองหลงเมืองลานี่เขาก็มาเที่ยวมาชมกัน
น้ำมันเฮียงเนาะ
ตอนนี้น้ำแห้งเหรอ
อืม ลองลง เออนี่แทงที่นี่ น้ำกูบอกกันแถวทางเหนือนี่นี่
โอ้น้ำเอาไปใช้อะไรปั่นไฟหรือเปล่าปั่นไฟใช้ในงาน <laughs> ไม่ใช่โอ้โหดูดีเป็นร้านอาหาร ว้าวทรงสวยมาก
มาไกลนี่เป็นสวนสัตว์
นี่แล้วเราก็จอดตามจุดเขานี่แหละ
สวนสัตว์เขาก็เลยซื้อเขาอยู่
ถึงจอดตั้งกวนเขาในเลย เออมันขอตั้งแล้ว ขอตั้งกวน
มีจ้างวะมีจักเควะ
โอ้เป็นใจขาดถึงนางเออ
รสชาติได้ตีไตมันไกลเงี้ย
เจ๊วะมีจ้างไงมีจักเค
อ้าวสวนสัตว์อะ
เอ๊ะมันยัง
ยัง
ไปซื้อเขากันนั่น
อ๋อมันจะมีสวนสัตว์อย่างเงี้ยต้องซื้อข้าวอ่ะ
哎，对，他妈过了，老板呀，那么他中心情况呢？
รู้สึกว่ายังอิ่มอิ่มอะไรก็ไม่รู้อิ่มอกอิ่มใจ
那么在那边几千万有那拿到你
ไปอะไร
这里中心停的后面还上很远，路把中间桥了，
เรียงครับ
มาต่อสัว อันเนี้ย รถนี่เข้าไป
对对。
อ๋อเอารถนี่เข้าไปข้างในได้ว่ะ โอเค
ของไหนคุณน่ะ
<laughs> เราใช้ภาษามือ
อ๋อคือนางเนาะ
นี่เป็นร้านอาหาร อาหารเขาน่ากินมากเลย วิดอกกุหลาบอันนี้ ดูถนนเขา
รถไว้ตั้งไหนปุ่นว่ะ
รถ เขาเดี๋ยวไว้ที่ไหนแก้วกันเนี่ย
อันไกลนั่นน่ะน้องอันเนี้ยน้องลงแน่นอน
เนี่ยน่ะ
อ๋อแต่เขาไม่ได้ตกแต่งแบบเป็น มัน ไม่ได้ตกแต่งแบบขอบๆอะไรเลย
เรื่องหาอย่างนี้มันก็มาเดี๋ยวมากินกันที่ไหนกันน่ะ
มาออกกำลังกายอย่างนี้เนาะ ดูสิที่เขาลาดยางไว้เนี่ยแบบโอ้ยดีจังเลย เนี่ยมีคนมาวิ่งออกกำลังกายอย่างเงี้ย นี่ไง โอ้มาชมนี่ไงหนองหลงหนองหลงก็เหมือนบ้านเรามีหนองตุงอย่างนี้นะอันนี้ยังเป็นธรรมชาติมากเลยดูสิ นี่ห้ามอะไรห้ามจับเหรอห้ามอะไร นี่หญ้าเทียมเขาสวยสวย
เอารถมาไว้ในเขียนมีที่ไว้เลยเนาะ
นู้นมีตีนี้อันนึงตีนี้ตีนึงนู้นตีนี้ตีนึง
ต้นนาก้าลำ
เขา
โอ้ตำหนัก
รถอันนี้รถอะไรเนี่ยแรง
ตั้งคันมาเลย
นี่ค่ะ
ไม่ได้ปันออกดาวครับหน้าตั้งหน้า
จอดที่นี่ก็ได้
มันก็มีกันน่ะ
อ๋อจอดนี่แหละกับหัวรอ
มันก็对จ้างเนาะเขาไป对จ้างว่ะ
มีไหนจัง
มังล่ะ
อ๋อ
ตอนน่ะ
สวนสัตว์ไตงอ่ะ
เลย
จ้างโน่
ซื้อเข้ากันเนอะ
จ้างไอ้ได้ตั้งอันจักเขียนนั่น
ไปดูช้างเหรอจระเข้อย่างนี้นะ
เริ่มบอกเขา
เลยซื้อเข้ากะตะหลิว
โอ้สวยแบบสวยในสายตาคือแบบสวยมาก
หนาว
คือแบบรอบๆเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนมีคนออกกำลังกายอยู่ทุกคนดูสินู่นอะ
มันกาหน้าสามยัน
ปั่นรอบแค่น่ะหนอ
เออเนี่ยซูมมา
เออเขา คนตั้งมันดีอ่ะ ตั้งมันดีอ่ะวะแล้วเขาปั่นรอบใช่ไหม
ที่มัดแถวก่อนได้
ไปถ่ายรูปไปเช็คอินเราถึงหนองหลงแล้วอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้ไทยว้าวทุกคนเราไปหนองหลงมาแล้วนะตอนนี้เราก็มาชมวิวบรรยากาศช่วงยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินเราก็เห็น พระธาตุนะคะ เงาอารามมากเลยสวยมากๆดู ยังใส่ชุดไทยเดินกันอยู่เลยนะ โอ้ที่นี่ไงเราจะไปได้หรือเปล่า ยังไปไม่ได้จ้า เราต้องวนกลับรถส่วนตัวห้ามเข้า เฮ้ยไปได้เหรอ
อะไรคนกว่าจะเปิด
ที่นี่ไงที่
โอ้มันตั้งเลยแน่เขาเป็นพาลูก
ไปอ่ะคนไป
โอ้ดูเขาปิดแล้วเนอะ ไม่รู้ละ อ้าวที่เรามานี่ไงที่นั่นที่มางานไงที่เราเดินมาไง
กลางเนี่ย ก็ไปขึ้นก็หรอกขึ้นไปจอมพุ่นเลยก็
รถยังห้ามขึ้นอยู่เลย
จังไงไหวรู้
อยู่ในเนี่ยนู้นมันเขาน้ำ นู้นมันเขาขึ้นในเนี่ย
เออ ที่ในงานที่เราเดินมา ตอนนี้เราเอารถมาแล้วนี่
คนดำๆนั่นเอามาแล้วคนนึง
ใช่ตอนเช้าเป็นคนตอนเย็นเป็นรถ
สบายดีอ่ะ
ไปขึ้นเหนือพาดแล้วนั่นเสียน้ำ
เออยังไม่พอใจใช่ไหมยังไม่ได้ขึ้นบนพระธาตุ วันนี้ก็คนที่มาต่างถิ่นมาไกลๆอย่างเงี้ยก็คือกลับบ้างแล้วนะ
สมเด็จอรัญญาวาสีครูบาบุญจุ่มเมาคาไก นังกา
เมื่อตอนเช้าอ่ะจุดตรงนี้คนเต็มไปหมดเลยตอนนี้คือไม่มีนะคะเมื่อตอนเช้าที่น้องแป้งถ่ายไปก่อนหน้านี้คือห้ามผ่านด่านจุดตรงนี้นะเขาจะดึงเชือกเนี่ยดึงไว้ไม่ให้เข้า เจ้าหน้าที่จะดูอยู่ตลอดเลยทีนี้คือขึ้นไปได้แล้วนี่ไง
กาสามิตาติ
โอ้จอใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยดู
สังสา
อันนี้ไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะอันนี้เป็นจอ LED จริงๆเลย
จอ LED จริงๆเลยเหรอ ว้าวสุดยอดมาก
โปรเจคเตอร์นี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่านี่เป็น LED เลย
พยาที่ประมวลน่ะร่อนเงินน่ะ ตาสาตาสีปพยาเสียที่มอนเมือง ร่อนเงินนับเป็นสาม
โอ้ชัดมากเลยอ่ะ
เข้าเมืองทองสองคนเอาไว้ในคนหนึ่ง
โอ้โหสุดยอด สาธุ
ใช่แต่ร่อนเงินนับซ่อนกันน่ะนับเป็นต้นเป็นต้น
ตอนนี้ก็จะเดินขึ้นบนพระธาตุแต่เขาห้ามเอารถขึ้นนะ
นับใจเรามาเจอกันเมื่อน่ะ
ว้าวดูสิ
มาเจอกันนับเงินซ่อนเงิน
ไปบนมา
อะไรเหรอ
ไป
ว้าว
ปันโน
ไม่ใช่พระใส่กางเกงสั้น
ภาค โตสาวะ
แล้วกางเกงยาวอยู่กระโปรง
ร้อยเป็นต้นเป็นลัดซ่อนกันเป็นเลี้ยวเป็นเลี้ยวไป ไปใหญ่ไปเล็ก
เขาห้ามใส่ผ้าถุงสั้นขึ้นแล้วก็
ตา อาตาปุริสาโกกาลาเอสา
เขาห้ามใส่ผ้าถุงสั้นเท่านั้นค่ะ
กรรมการ ใจใส่ ใจใส่เขาก็มั่นใจกันละ
นี่เราใส่กี่
ใจใส่ใจสาม
เรียบร้อยเรียบร้อย
นายโยอัน กรรมการเมืองลาวก็มั่นใจนะ โตตา
ว้าว เดินขึ้นมาจากทางลัดทางลัดคือแบบว่าทำดีมากลาดปูซีเมนต์อย่างดีเลย แต่ก่อนที่น้องแม่งเขาขึ้นมานี่คือแบบก็จะเอารถมาจอดอยู่ตรงขวามือนี้ได้แต่ตอนเนี้ยแค่รถเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะ อันนี้ก็คือเราถึงพระธาตุหลวงเมืองลาแล้วนี่ไงทุกคน เรามาเราต้องมาถึงค่ะ เพราะว่าพิธีเสร็จไปในวันนี้แล้วนะคะคืนนี้ก็อาจจะมีแบบฟังเทศน์หรือว่าสดอะไรอยู่บ้างนะ
แป้งเอาไปเยี่ยมไม่เกิดที่นอก
ก็คือแบบว่าพิธีเสร็จไปก็คือทุกคนก็เดินทางกลับกันบ้างแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสวยมาก
คำเดียวเนี่ยกูถึงมีเจ้าพระราถึงวายก็ถึงเมื่อก็มา ผมก็ ตั้งเขา
นี่ไง
ตอน7 วันเนี่ยก็
สวยมาก
ไปปอกวันไปเอิ้นมันน่ะ
โอ้ที่นี่เขาแบบเนี่ยมันต่างเขาต่างซ้อมอ่ะ
เอ
นายเปิ้น
วัม
ปักของซ้าย
ขายตุ้งอ่ะ
อ๋อเปิ้นขายอ่ะแต่เร็ว
เปิ้นขายยังเปิ้นเก็บ
เปิ้นเก็บเอาเนาะ ดูจอ LED ชัดมากเลย
ยังวิหารติอิสิต
สวยมาก กลางคืนนี่คือแบบว่าทองเหลืองอารามแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ทุกพื้นที่ก็คือจะมีแบบจอ LED แบบตาม อันนี้จะ อันนี้กำลังเลือกอะไรกัน ไป บนพระธาตุ ห้ามจุดเทียนกับเทียนหอมนะคะเพราะว่าจะมีสถานที่ข้างล่างอยู่เราจะถอดรองเท้าข้างล่างนี่แหละ ไป ถอดรองเท้าแล้วก็ไปข้างบนกันค่ะ บนพระธาตุช่วงค่ำคืนเนี่ยแสงสวยมากเลยโอ้ถ่ายตรงเนี้ยสวยมากเลยนี่ไงไฟมันสะท้อนมาอย่างเนี้ย
นั่งถ่ายอ่ะ
นั่งก็ได้ยืนก็ได้ ไม่ถ่ายตัวเนี้ย มาถ่ายรูปให้คุณนายก่อนโอ้แสง ค่ำคืนนี้สวยมากๆเลย วู้
ถ่ายไปในเมืองอ่ะ
สวยมากเลยเนาะ ได้อีกฟิลหนึ่ง
ไปอยู่ที่อันน่ะ
ผู้หญิงเข้าอะไรเลย ผู้หญิงเข้าอะไรวะ
จ้า
อ๋อผู้หญิงก็เข้าได้นี่ไง โอ้เหลืองสวย เหลืองทองงามมากเลย <laughs> โอเค ฮะ สวยสวยแสงสวยมาก สว่างจ้าเลย เดี๋ยวพาไปข้างใน นี่ที่นี่มีคนรู้จักน้องแป้งนะน้องแป้งนางแป้งอย่างนี้นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทักทายน้องแป้งเชียงตุงค่ะ เราสร้างมิตรภาพกันนะคะ โอเคได้พร
มีหลายชั้น เนาะเป็นชั้น
กราบพระพร้อมๆกันนะคะนี่ค่ะ มีหลายชั้นมากเลยนะอันนี้บนพระธาตุอันนี้เป็นวันอะไรคะมีวันไหม
ตั้งนอกอีกอ่ะเป็นวันเนี่ย
อ๋อแต่ว่าตรงนี้ขึ้นได้แต่ว่าตรงขั้นบันไดเนี่ยผู้หญิงห้ามขึ้นแล้ว
ขึ้นก็ขึ้นมา
ไม่ได้
จอมเนี่ยตรงนั้นจ้ะ จอมในตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่เนาะ ในนี่ใช่ไหม ในว่าตั้งกันจอมใส่มันใครเป็นตู้นะ ตู้เนี่ยเป็นตัว จอมตั้งในกันนะ ว่างนอก
มันเต็มหมดแล้วกันแม่ก็ตายยังอ่ะ
ตกกะอิน เต็มปิ๊ก เสียเลยมันอีกไว้มัน มันขึ้นอะไรกันนะ
ไม่ยิ่งกำเลย
ลูกเสือกับมันใจนำเงินอ่ะลูกเสือ
อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะทุกคนที่ตอนเช้าเราไม่ได้มานะคะแต่ตกเย็นเรามาถ่ายก็สวยงามมากๆเหมือนกันค่ะเพราะว่าที่นี่แสงสวยอยู่แล้วนะคะ
ไม่ยิ่งกับมันใจล่ะ ลูกน้องอ่ะลูกก็ มันใจเพียวเยอะๆสามีนา
นี่หลังจากที่เราไปบนพระธาตุลงมานะคะ ตอนนี้คิดว่าจะไปที่สวนดอกนะคะ
สา
จุดตรงนี้ก็ มีจอ LED ให้ดูเหมือนกันค่ะ จุดข้างบนเนี่ยทุกคนจะได้บัตรแล้วก็ขึ้นมาสายเขียวหรือว่าสายสีแดงอย่างเนี้ยนะคะก็
อายุวันโนสุขังภาลัง ในภาวนาในหมู่มายา
ขึ้นมาบนนี้แหละ
ปะเจ้า
แต่ว่าสายสีเหลืองก็ไปที่สวนดอกอย่างเนี้ย
หังพันเต พุทธานุสติ
ไปสวนดอกตรงไหน
เมตตา
โอ้อากาศดีจนลืมกินข้าวแล้วค่ะตอนนี้เที่ยวเพลินเลย
อาสุภะ มาราส
ว้าวสวยมาก
กัมมะ
ดูสิโอ้
ยะตามิ
นี่ให้ดู
อาทิตามิ อาทิตามิ อาทิหามิ
นี่จุดตรงนี้แหละที่อาบน้ำวิเศษนะใช่ไหม
ท่าวิเศษ
พุทธาวิเศษนะ ว้าว
เจ้าพระทอง
จุดตรงนี้ที่ เราไม่ได้ขึ้นมาช่วงกลางวัน นี่ไงสวยมากสวนดอก อ๋อจุดตรงนี้เงียบนะคะ สาธุค่ะตอนนี้เขานั่งสมาธิกัน โอ้ โอ้ ที่เราเห็นถ่ายทอดสดนะคะ ครูบาท่านจะอยู่ข้างบนค่ะ สวยมากเลย นี่เป็นเวลา 6 โมง 20 นาฬิกาบ้านเรา แต่ที่นี่น่าจะได้ประมาณทุ่มครึ่ง ทุ่ม 2 ทุ่มแล้ว เพราะว่าที่นี่ติดชายแดนจีนนะคะ ไปทางไหนต่อคะ ลงไปเหรอ โอ้โห ตอนนี้เรามาใกล้ที่สุดเลย จุดตรงนี้ที่อาบน้ำพุทธาภิเษกนะคะ ครูบาบุญชุ่มท่านนะ จุดตรงนี้ผู้หญิงห้ามเข้าไป แสงสวยมากๆ เลย ตอนนี้จะเดินลงแล้ว
สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โหตุ เต ชยมังคะลัง พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ ธัมโม โลกุตตโร นวสังโฆ มัคคะผะละโต